กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าแตฝันแม่นครับท่านผู้ชม มาตามหลายเทื่อหลายรอบบ่ค่อยฝันครับเพิ่งมาฝันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเพิ่งมาฝันเมื่อคืนนี่ครับผีอ้ายมาเขียนเลขใส่ในมือให้ครับท่านผู้ชม เขียนใส่ในกระดาษให้สองตัวสามตัวแดงจึ่งคืงครับท่านผู้ชมเนาะน้าแตก็นั่งอยู่ในบ้านนี่แหละครับมาถามน้าแตกันครับว่าผีอ้ายเฮี้ยนนี่ อยากได้ส่วนบุญนี่มาเขียนเลขให้นี่สิเป็นตัวใดครับ กับสวัสดีครับน้าแตสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
น้าแตสวัสดีค่ะ
ครับ บ่ฝันมาหลายงวดที่บ่ครับเนาะ
บ่ฝันแล้วบ่ถูก
ครับมาหายามใดก็บ่ฝันครับท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้มื้อดีครับ ฝันแล้วว่าซั่นครับ เอฟ ซี เนาะ วันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับน้าแตเว้าสู่ฟังหน่อยครับเป็นจังไดครับเรื่องราวฝันแนวไหนก็ครับ
ฝันว่ามี ผู้เฒ่าผู้หนึ่งมาบอก
ผู้เฒ่าผู้หนึง
เออ
ไผล่ะผู้เฒ่าทางไหนครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นเป็นอ้ายบ่ อ้ายเลาตายหนีจากไปสองปีละสามปีแล้วเดะเขามา
พี่อ้ายมาหา
แม่น
ครับ อืม
เพิ่นมาหามาเล่นนำนี่นะ
ครับ มาว่าแนวไหนล่ะครับ
ว่าว่าแต่ถามว่า คือบ่ถูกเลขจักเทื่อแหน่ ว่าถามเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเบิ่งสิเขียนไว้ให้เพิ่นว่า
ครับ เพิ่นเขียนใส่ไสครับ
เขียนใส่ อั่น กระดาษนี่ล่ะไว้ให้
โอ้ เขียนใส่กระดาษไว้เลย
เออ เขียนใส่กระดาษไว้ให้แหน่ มาหาซื้อพอได้เสี่ยงดวงเบิ่งห่ามันถูกว่า
ครับ
<laughs>
หาเสียงดวงลองเบิ่งเนาะ
เออ เพิ่นก็เลยนั่งเพิ่นเลยเขียนให้บัดนี้
ครับ
เขียนให้เบิ่งนำเพิ่นตัวใดล่ะ เพิ่นก็เลยเขียนใส่กระดาษให้
ครับผม
มาเบิ่งเป็น เลขสามตัวสองตัว
ทั้งสามทั้งสามทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลย
เออ
ครับ
เขียนไว้ก็เลยมาเบิ่งเลขห้าหกเจ็ดตั่วนี่ว่า
ห้าหกเจ็ดครับผม
สามตัว บ้านเลขสองตัวเพิ่นเขียนเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เออ บัดนี้ก็มานั่งเล่นคราวหนึ่งเพิ่นก็
ครับ
จั่งคนบ่ตายนี่ล่ะ กันมานั่งเล่นนั่งคุยกันนี่ล่ะ
ครับ นั่งอยู่ไสครับ
นั่งอยู่เถียงหลังเก่าพู้นหลังน้อย
เถียงหลังเก่าทั้งผุนเนาะครับ
เออแม่น
ผุนฟังทั้งผุนครับ อันนี้บ้านหลังใหม่เนาะน่ะแต่เนาะอู้งามเนาะนกยูงคู
เออ
ครับ เถียงหลังเก่าบ่มีบ้านเลขที่บ่ครับ
บ่มีแหล้ว
อืม ครับผม ตอนนี้มาขึ้นบ้านใหม่แล้วเนาะครับเนาะ
มีแต่บ้านเลขที่ตัวนี้ติ
ครับ อายุผู้ตายจักปีครับ
อายุผู้ตายของคันเลา
เอาตอนเราตายเลยครับ
ยัง เลาได้หกสิบเก้า
ตอนตายน่ะนะ
แม่น
ครับผม
ตายได้สองปีล่ะสิเข้าสามปีล่ะ
ครับ หกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดคันถามแม่นตอนนี้เนาะ
แม่น
เจ็ดเอ็ดเจ็ดสอง เอาตอนตายครับหกสิบเก้าเนาะครับ อายุหกสิบเก้าปีน้าแตอายุจักปีครับ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าปีครับ อืมครับแต่บ่เป็นหยังครับเพิ่นบอกแล้วครับ เอฟ ซี เนาะเพิ่นบอกแล้วห้าหกเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ที่บ่ครับ
แม่น
ครับ ผีเอื้อยมาหาบ่ครับ
บ่บ่บ่มาบ่เห็นบ่ฝันเห็นเลย
บ่มาเลยเนาะครับเนาะเพิ่นได้เอาสิ่งเอาของมาให้บ่อันผีอ้ายนี่ครับ
บ่มาเดะมีแต่มาถามมานั่งคุยกันเขียนเลขกันนี่ติ
ครับ เขียนเลขให้เลย
เออ
ตัวสีไหนครับนี่
เลขบ่
สีแดงหรือสีดำหรือสี
เลขตัวเลขตัวสีแดงนี่แหล้ว
สีแดงจึงคืง
<laughs>
<laughs> สีแดงครับท่านผู้ชมเนาะเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับน้าแตนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งครับ มาตามหลายเทื่อแต่บ่ฝันครับ เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้ฝันเห็นพี่อ้ายครับท่านผู้ชมฝันเห็นพี่อ้าย กะบ่พลาดครับเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่สิบหกนี้เนาะครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้าแตครับขอบคุณครับน้าแตขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมครับ
ขอบคุณค่ะน้าแตขอบคุณ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขสามตัวครับพี่อ้ายมาเขียนใส่ในกระดาษให้ครับท่านผู้ชมห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดครับเลขสองตัวนี่เป็นเจ็ดศูนย์ครับท่านผู้ชม อายุอ้ายตายนี่หกสิบเก้าปีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับน้าแตครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ